สวัสดีครับ วันนี้เราก็ วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดครับ อยู่กับช่างวิน อ่าร้านช่างวินนะครับ เป็นช่าง ที่มาทำรถด้วยประจำ แกชื่ออู่แสนสุขครับช่างวิน ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด ใกล้แยกสามัคคี ไฟแดงสามัคคีแค่หนึ่งร้อยเมตร ช่างวินครับ คนหนองพอก เบอร์ศูนย์หก อ่า เบอร์คนหนองพอกครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยน แผงคอยล์ร้อน แผงหน้า กับคอมเพรสเซอร์แอร์ นะครับ สำหรับเมื่อคืนวัน วันที่ห้ากรกฎาคม เหลือเงินเข้าบ้านแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทครับ